สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่กับช่องพยาบาลตั้งโอ๋นะคะ วันนี้โอจะพามาดูบ้านอีกหนึ่งหลังที่คุณพ่อสร้างให้กับคุณลูกค้านะคะ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ ช่างเลิศชายคุณพ่อโอเองรับสร้างบ้านในพื้นที่เขตจังหวัดสุรินทร์แล้วก็จังหวัดข้างเคียงนะคะ หากใครสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์ด้านล่างคลิปนะคะ ส่วนวันนี้โอจะพามาดูบ้านหลังนี้นะคะ ก็พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 63 ตารางเมตรนะคะ ใช้เวลาในการสร้าง 22 วันนะคะ ก็รวม โรงจอดรถด้วยนะคะ ก็คืออยู่ในราคาบ้านนะคะ 400,000-500,000 บาทนะคะ ก็ ข้างหน้าจะเป็นระเบียงนั่งเล่นนะคะ ระเบียงนั่งเล่นกว้าง 5 เมตร ลึก 3.5 นะคะ ในส่วนของตัวบ้านด้านหน้าเองนะคะ จากซ้ายไปขวาก็คือกว้าง 7 เมตรนะคะ ลึกจากหน้าไปหลังก็คือ 6.5 นะคะ ก็เดี๋ยวโอจะพาเดินดูรอบๆ ส่วน ห้องแรกก็จะเป็นห้องนอนนะคะ ห้องถัดไปก็จะเป็นห้องครัวนะคะ ซึ่งเป็นกระจกบานสไลด์นะคะ มีมุ้งลวด มีเหล็กดัดพร้อมอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวโอจะพาเดินดูมุมกว้างๆนะคะ ก็ เดี๋ยวเดินดูด้านหลังบ้านด้วยนะคะ ในส่วนของพื้นที่ว่างตรงนี้นะคะ อนาคตก็คือจะต่อเติมออกมาอาจจะเป็นครัวไทยอีกทีหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวพาเดินดู ด้านข้างด้วยนะคะ เป็นมุมกว้างๆรอบบ้านเนาะ โอเคค่ะ อันนี้ก็ในส่วนของ เป็นห้องน้ำนะคะ ตรงนี้ โอเค ถัดจากห้องน้ำนะคะ ก็จะเป็นห้องโถงนะคะ โอ้บ้านเป็นสีเทาตัดขาวก็ดูโมเดิร์นมากเลยนะคะ ค่ะ นี่เป็นห้องโถงนะคะ ที่เรากำลังจะเดินผ่านนะคะ ถัดไปก็จะเป็น ระเบียงนั่งเล่นหน้าบ้านนะคะ รับลมนะคะ ก็ เหมือนที่เราถ่ายไปช่วงแรกนะคะ กระเบื้องนี่เป็นลายหินอ่อนนะคะ ส่วนหลังคามีฉนวนกันความร้อนนะคะ บุอยู่นะคะ ก็จะกันได้ในระดับหนึ่งนะคะ โอเค นี่เป็นมุมที่ถ่ายได้จากด้านข้างนะคะ ก็โมเดิร์นนะคะ เดี๋ยวโอจะพาเดินไปดูข้างในบ้านนะคะ บ้านหลังนี้มีชื่อนะคะ ท่านเจ้าของบ้านตั้งชื่อว่าบ้านในตำนานนะคะ ซึ่งที่ดินผืนนี้มีตำนานเล่าขานมา <laughs> ท่านก็เลยให้ชื่อนี้นะคะ เจ้าของบ้านนี้เป็นนายทหารนะคะ ที่เกษียณอายุราชการแล้ว ก็กลับมาสร้างบ้านให้ลูกชาย ตัวท่านเองก็อยู่โคราชนะคะ โอเค เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในนะคะ ประตูนี้เป็นประตูกระจกบานเลื่อนนะคะ ก็มีเหล็กดัด นะคะ แล้วก็มุ้งลวดเรียบร้อยนะคะ พร้อมอยู่นะคะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะคะ นี่ก็จะเป็นห้องโถงนะคะ ขนาด 4x4 นะคะ ฝ้าเป็นฝ้าแขวนนะคะ ลายสีชมพูลายนี้คือเจ้าของบ้านเลือกเองเลยค่ะ ท่านชอบนะคะ ไม่ชอบฝ้าฉาบเรียบ ชอบเป็นฝ้าแขวนแบบนี้นะคะ โอเค ขนาดห้องนี้ก็ 4x4 นะคะ ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ เพราะว่ายังเดินสายไฟอยู่ยังไม่เรียบร้อยนะคะ แต่ว่ามาแล้วก็เลยมาถ่ายรีวิวให้คุณพ่อก่อนนะคะ นี่ในส่วนของห้องนอนนะคะ ก็ขนาด 4x3.5 นะคะ ฝ้าแขวนสีเดียวกันลายเดียวกันนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ โอเค ยังไม่ได้เรียบร้อยเท่าไหร่ ยังเดินสายไฟอยู่นะคะ สีก็ประมาณนี้เลยตามท่านผู้ชมเห็นเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องครัวนะคะ ก็ไม่เชิงห้องครัวนะคะ เหมือนเป็นห้องอเนกประสงค์นะคะ ว่า อนาคตจะทำอะไรดี <laughs> เพราะว่าถัดไปก็จะเหมือน เจ้าของบ้านจะต่อเป็นห้องครัวอีกทีหนึ่งนะคะ โอเค นี่ก็เป็นหน้าต่างเนาะ มีเหล็กดัด มุ้งลวดเรียบร้อยเช่นกันทั้งหลังเลยนะคะ โอเค ขนาดห้องนี้ที่เป็นเหมือน ห้องครัวเนาะ ห้องอเนกประสงค์นะคะ ก็ขนาด 2.5 คูณ 4.5 นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวโอจะพาเขาไปดูห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำขนาด 2x2 นะคะ ก็ลายกระเบื้องเป็นลายนี้เลยค่ะ เจ้าของบ้านเลือกเองเนี่ยก็สูงนะคะ ดูปลอดโปร่งนะคะ มีสุขภัณฑ์ มีอ่างล้างหน้า กระจก เครื่องทำน้ำอุ่นเรียบร้อยนะคะ พร้อมอยู่ประมาณนี้เลยนะคะ เจ้าของบ้านเลือกเองนะคะ เป็น บ้านขนาดกระทัดรัดนะคะ 63 ตารางเมตรนะคะ ก็ น่ารักดีนะคะ เจ้าของบ้านชอบแบบนี้นะคะ โอเค นี่เป็นมุมที่ถ่ายออกจากด้านในบ้านนะคะ ประมาณนี้นะคะ ด้านหน้านี่คือโรงจอดรถนะคะ ที่รวมอยู่ในราคาบ้านนะคะ ทุกคน ก็ทรงโมเดิร์นนะคะ ดู เรียบหรูดีนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปรีวิวบ้านหลังนี้นะคะ โอก็จะขอจบคลิปการรีวิวบ้านหลังนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามช่องพยาบาลตั้งโอด้วยนะคะ เราจะได้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปรีวิวบ้านหลังต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ